นายวิสา พูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นำคณะลงพื้นที่อำเภอพะโต๊ะ ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการพื้นที่ต้นน้ำและการท่องเที่ยววิถีชุมชน โดยไปกันที่ชุมชนบ้านบกไฟ ตำบลปากทรง อำเภอพะโต๊ะค่ะ พื้นที่นี้นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือน้ำตกเหวโหลม ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดชุมพรค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าควนแม่ยายหม่อนขณะนี้นะคะกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารที่พักนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้ที่บ้านบกไฟก็ยังเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของการท่องเที่ยววิถีชุมชน ตามโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี มีอาหารพื้นบ้าน มีกิจกรรมทางน้ำ กาแฟให้บริการนักท่องเที่ยว แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ก็เลยทำให้ขาดความต่อเนื่องในการดำเนินการไปบ้างนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะ ก็ได้ให้ข้อคิดเห็นในด้านการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว บอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น ราวบันได พื้นทางเดินนะคะ รวมถึงให้คำแนะนำในการแสวงหาจุดเด่น และจุดขายของชุมชน เพื่อให้หน่วยงานต่างๆนั้นช่วยนำไปประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักต่อไปนั่นเอง